รอพี่พัดแรกก่อน แลกแล้วบอกแลกแล้วกดคลิกเข้าไปทุกคนแล้วก็กดสุ่มของรางวัล
ไปไปข้อล่างสุด
อ่าแล้วทีเนี้ยข้อล่างสุดเหรอ
สาวาทาเวรม
เออเออใครใครกดมะละกอกดล่างสุดนะใครกดมะละกอกดล่างสุด เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกดตกลงนะ
มาทฐานา
เฮ้ย
ทา
เดี๋ยวเรากดตกลงพร้อมกัน
ไม่ตาเป็นแบบวิธียูตัน
พุทธธรรมะ
พร้อมยังพร้อมยัง สามกดพร้อมยังพร้อมกัน เอายัง เอายัง สามนับยัง
พุทธ มณีนพรัตน์
นับสาม
ธรรมา
พี่โอ๊ตครบแล้วครับ
โทธัมโมสังโฆ
นับสองนับหนึ่ง กด กดตกลงกดตกลง
โอ้
โอ้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เอาพร้อมกันไหมเอาพร้อมกันไหม
สีวลีจะมหาเถ
สุ่มของรางวัล
วันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิตัพพโส
จังหวะช้าๆ
อันที่สองเหรอ
อันสามอันสามใส่ซิมเวอร์ไวพี่ใช้ซิมเวอร์ไวเปล่า
ไม่ใช้อะ
โอเคงั้นงั้นถ้าไม่ใช้ซิมเวอร์ไวอันสอง
พระพุทธ
ไม่ใช้มันจะมีโอกาสติดน้อยลงนะ
ไปกดตกไปกดตกลงไปรอกดตกลงแกไม่ใช้ไงจะเป็นสูตรแกหรือเปล่ามาพร้อมกันนับสามนับสองนับหนึ่งไปกด
พุทธ
เฮ้ยอะไรวะ
โอ้ได้ถั่ว
โอ้โหถั่วกันบานเลย
มาสามสิบพัน
จะรัวนะจะรัวนะ
เอาใหม่เอาใหม่อันล่างอันล่างมานับพร้อมกันกดตกลงรอที่ตกลงสามสองหนึ่งกด
เฮ้ยเจอไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอ้ย
เต้นตามพี่โอ๊ต
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ไปซูมไปซูมไปรอไปรอรอตรงตกลงเร็ว เร็วเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่นั่ง
อะไรวะ
เอาเอาเอาเร็วเร็วมารอรอเร็วจะรักจะนับแล้ว เอาเร็วสาม เร็ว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 สาม
บนก่อนบนก่อนบนก่อน
สามเร็วสองหนึ่งไปกด
ห่วย
หวยเอ้ย
โอ้ยเกลียดมากเลย
วนก่อนทีนึงไอ้เหี้ยไปอยู่ทางไหนวะเอ้า
เปิดไปหนึ่งร้อยกว่าเหรียญนะผมได้มีดนะ
มา กดตกลงรอจอดที่ตกลงจอดที่ตกลง
อันนี้สี่สี่ร้อยกว่าเหรียญจะไม่ออกเลยเหรอวะ
สามสองหนึ่งไป
โอ้โห
เหี้ย
ของดีๆหน่อยลูกโอ้ยเกลือที่หาย
เฮ้ยอะไรพี่ไปสุดท้ายได้ไงเขายังเหลืออยู่เยอะอยู่ตั้งหกพี่เอาไหม
เลยหก
มาสามจ่อไว้
อะไรอ่ะที่มีร้อย
สามสองหนึ่งกด
เอาเรื่องถั่วอย่างเดียว
ถั่วรัว
กันทั้งคิวว่างานเนี้ย
แล้วเหลือสิบเอ็ดเหรียญไม่ทำอะไรอ่ะ อ๋อหมดพอดีนี่หว่า
หมดแล้วครับมาครบแล้ว คือเมื่อเช้าผมกดหนึ่งร้อยกว่าเหรียญผมได้มีดมานะอันนี้สี่ร้อยกว่าเหรียญรวมกันจะไม่ได้เลยเหรอ
เฮ้ยเขาบอกว่าเจ้าไม่มี W O E Q coin คืออะไรวะเฮียออกเข้าใหม่ก่อนบัคเฮียอะไรเนี่ยเอามาไหม สามสองหนึ่งกด
นะโมพุทธายะพระพุทธ
เอาเรื่องถั่วล้วนๆไปล่าบอสต่อแล้วกู
ตหัสสะ พุทโธธัมโม
กันวีคหน้าวีคหน้าเอาใหม่
ยถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมะ
สวดแล้วมันไม่ได้อะไรแล้วต้องสวดแล้ว
มา
พี่โอ๊ต
หนึ่งไป
ไป
โอ้โหไม่ได้เฮีย อะไรวะเนี่ยพี่
อหังวัน
มันเป็นกิวเกลือนี่หว่า
พุทธ
ไม่มีของดีออก
สามสองหนึ่งไป
ไอ้เหี้ยเกินจริง
อือหือเย็ดเป็ด
ไม่มีใครออกเลยไม่มีชื่อใครออกคนเลย
ถึงแม่กันหน่อยแล้ว
กินถั่วแทนข้าวไปเลยนะมื้อนี้
พี่
เอามา
ถั่วมันคือดอกเหลืองนะพี่ดอกเหลืองนะ
สามสองหนึ่ง
พุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชา
โอ้โหไอ้เหี้ยถั่วกันหมดเลยสัตว์ทำเหี้ยอะไรกันเนี่ยพวกเราเนี่ยโอ้โหเหี้ยวนก่อนดิ โอ้โหอะไรวะเนี่ยเออออกบักกันดิเฮ้ยเอาวะสูตรรีบก่อนเอาวะสาม สอง หนึ่งไป
คน
โอ้โห
อีเหี้ยไม่มีใครได้
โอ้ย
จริงเหรอมันจะขนาดนั้นได้หรอ
ไอ้เหี้ย
แสดงว่าเราสองคนคือโชคดีนะ
เฮ้ยได้ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
นินจาของนินจา
นินจา
โอ้ยเหี้ยอะไรวะน่ะ
พี่จุกของนินจาเหรอ
ไม่รู้ ไม่มี
ที่สุดท้ายพอดีเลยเหรอพี่จุก
เออ
ไอ้เหี้ย
แล้วอาชีพยังไม่เข้าด้วยนะ
เอ้าไอ้เหี้ยเราไม่มีนี่ด้วยอ่ะไม่มีนี่ด้วยทำไง
เล่นพี่อยากเล่นนินจาพี่ขอเล่น
ไม่มีนี่ด้วยอะอะไรอ่ะเครื่องส่องอ่ะที่ส่องอ่ะขอที่ส่องหน่อยใครมีอ่ะขอดูหน่อย
ไม่ ขยายไม่ขยาย
ไม่ต้องที่สอง
แม่งขยาย
ไอ้หูปิ๊กมันแรกที่ไหน ผมยังไม่ได้แลกเลย
เกิดขึ้นไปข้างบนเนี่ย
เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย เฮ้ยส่งคำซอยโอ้ยอีกแล้วนะเราเนี่ย
ได้น่ะไอ้สองได้ไอ้เหี้ยสองได้
โอ้ยไอ้เหี้ยท่วม
พี่ปิ๊ก
เอาไปกัน เอาไปกัน
อะไรวะน่ะไอดีบักแล้ว
พี่เกินไป
ที่อย่างโหดอ่ะ
ไอ้เหี้ยได้กระดาษเฉยเลย
ลุก
ความพยายามจริง
เฮ้ย
โกงอ่ะ
โอ้ย
แล้วแล้วเมื่อกี้ใครใครบอกว่าว่าเดี๋ยววันนี้จะได้จะได้กีตาร์เนี่ยฮะ